สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 30 กันยายน 64 นะครับ วันพฤหัส เรามีรถเข้ามาใหม่ 1 คัน คลิปนี้เป็นการแจ้งรถที่เข้าใหม่ของทางร้านนะครับ ก็รูปตัวอย่างลงไปให้ที่เพจเมื่อช่วงบ่ายนะครับ ก็ตอนนี้รถมาถึงร้านเรียบร้อย คันนี้เป็น Kawasaki Vulcan 400 ตัว Custom นะครับ แต่งเยอะอยู่นะครับ ทรงเฟี้ยวจัดครับ ผมใช้คำว่าเฟี้ยวจัดเพราะส่วนตัวผมว่าชอบ ผมชอบทรงนี้นะครับ ก็เกริ่นคร่าวๆก่อนตั้งแต่แรกที่ลูกค้าบอกว่าพี่ผมจะขายรถคันนี้นะครับ ต่อรองราคาได้ยังไงก็ซื้อนะครับ ก็ตอนแรกลูกค้าจะไม่ขาย เพราะว่าลูกค้ายังหารถใหม่ไม่ได้นะครับ พอดีโชคดีที่ลูกค้าหารถใหม่ได้แล้ว แล้วก็ติดต่อมาหาเราว่าพี่โอเคผมพร้อมขายแล้วนะครับ เราก็เลยดำเนินการยกกลับมานะครับ ก็ฝากแจ้งสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ใครที่มีรถสไตล์ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านยินดีรับซื้อนะครับ ก็ขอให้เอกสารถูกต้องนะครับ เอกสารถูกต้องสภาพโอเค ราคาที่ร้านไปต่อได้แค่นั้นนะครับ เรายินดีไปถึงหน้าบ้านท่าน เอาตังค์ไปให้ท่านนะครับ พร้อมยกกลับมาเองนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องลงขาย ไม่ต้องตอบแชท ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องวุ่นวายให้เสียเวลานะครับ แต่ในกรณีที่ราคามันไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะรบกวนต้องขออนุญาตขอผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าที่ร้านซื้อรถเข้ามาทำกำไร ถ้าท่านเปิดมาในราคาที่เป็นราคาขายเลยเนี่ย แล้วร้านต้องเอามาขายต่อแล้วมันแพงเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปต่อได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครแบบพอมีราคาโอเคพี่เอาไปต่อไปทำกำไรต่อได้นะครับ พี่มาเอาเลย แจ้งมาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ รถแนวนี้เรารับหมดนะครับ ก็คันนี้เป็น Kawasaki Vulcan 400 นะครับ ตัว Custom แต่งเยอะอยู่ ทรงสวยอยู่ จิกโก้เลยแหละ ผมชอบนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาชมครับ อันนี้เป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวแบบละเอียด ขอเป็นตอนกลางวันแล้วกันครับ ดูชัดเจนกว่า อันนี้ถ่ายสภาพถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูเบื้องต้นก่อนนะครับ คันนี้ผมว่าทรงมันจิโก้นะ จิโก้นี่คือแบบแฮนด์ยกๆ ไฟหน้าสามเหลี่ยมนะครับ ทรงขี่แบบเฟี้ยวๆหน่อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับ ถ้าแบบสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้เดิมๆไม่มีหรือท่านแบบอยากได้เงียบอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ใครชอบประมาณทรงอย่างเงี้ยเท่ๆเงี้ยผมว่าคันนี้สวยนะครับล้อหน้า21นะครับ Vulcan ให้21มาโครเมียมสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวรูดตอนกลางวันอีกทีสวยทั้งหมดนะครับ ไม่มีโครเมียมไม่มีตำหนิอะไร ไฟหน้าสามเหลี่ยมนะครับคันหน้าทำงานกดลงมาประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ โหลดโช้คหน้านะครับ เพื่อให้หน้ามันเตี้ยปกติมันจะยกสูงกว่านี้นะครับ กระเป๋าให้มาแถมไปด้วยนะครับ เราไม่ได้แกะออก แฮนด์เพิ่งเบิก ลูกค้าเจ้าของเพิ่งเบิกใหม่มานะครับ ตุ๊กตาโน้มเข้าตัวนะครับ กระจกเป็นเหมือนพวกใบมีดอยู่ข้างล่างนะครับ สวยอยู่ครับ ต่อมาก็เป็นพวก พักเท้าแต่งนะครับชุดเกียร์ ชุดเบรกของแต่งหมดนะครับ ฝาครอบกองหัวกะโหลกนะครับถังสปอร์เตอร์ ท่อแต่งนะครับเบาะสปริง คันนี้จุดเด่นสุดน่าจะให้เป็นล้อหลังนะครับคันนี้ใส่เป็นล้อ17นะครับยาง200ล้อโตนะครับ ซีลวดสวยนะครับบางคนหลังคนซ้อนนั่งได้นะครับวางเบาะจูนั่งได้เลย ให้ดูสภาพ ความโตนะครับ ยาง200นะครับคันนี้ ฝั่งนี้จะมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูตอนกลางวันอีกที โครเมียมอะไรก็ สวยงามนะครับทรงรถ สวยอยู่ สวยแล้วแหละนะครับผม นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ มันมีหน้าจอให้ด้วยนะครับปกติเราแล้วเฮ้ยหน้าจออะไรวะ ปกติเราจะเห็นแต่พวกวัดโวลต์ที่เป็นแบบตัวเลขใช่ไหมเป็นดิจิตอลนะครับขึ้นเป็นดิจิตอลตัวเลขอันนี้คือให้มันเป็นหน้าจอเลยแสดงผลผ่านหน้าจอนะครับ ล้ำดีนะครับแล้วก็มีพวกเกจวัดของแต่งนะครับ อยู่นี่ ดูพวกชุดเกียร์อะไรนี่ครับก็ สวยงามครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเป็นพิธีนิดนึงครับ นะครับมีกุญแจ หน้าจอจะโชว์นะครับเป็นเหมือนดิจิตอลด้วยเป็นเหมือนพวกหน้าจอ ประมวลผลนะครับ เกจวัด ไฟอะไรติดหมดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสังเกตเสียงเครื่องเดินไม่มีสะดุดแล้วครับสโลว์ตะดึบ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 นะครับ คันนี้ก็ มันเป็นเอกลักษณ์ของ Vulcan นะครับ เพราะว่า Vulcan เป็นคาบูเดียว รุ่นเดียวนะครับที่ทำไม่ว่าจะเป็น Street Drag Shadow นะครับก็นั้นเป็นคาบูคู่นะครับ Vulcan ก็ คาบูลูกเดียวเสียงมันก็เลยแบบเดิน ตับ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 ได้เพราะส่วนตัวผมว่ามันเพราะกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ก็คันนี้อ่ะ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เปิดราคาพร้อมกัน ในคลิปนี้เลยนะครับ Vulcan 400 Custom แต่ง มาสวยอยู่ นะครับเฉพาะล้อหลังเนี่ยถ้าเราอยากได้แบบเนี้ย ต้องมีประมาณ เกือบ 20,000 นะ เฉพาะล้อยาง นะครับยังไม่รวมพวกค่าบังโคลนค่าอะไรเงี้ย นะครับ คุ้มแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่นับพวกของแต่งจิปาถะอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ CTW Rider ขายอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท ราคา ผมว่าสมเหตุสมผลกับรถนะครับแต่งมาแบบ สวยอยู่นะครับมีตำหนิแค่ชุดสีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเครื่องดีขี่มันนะครับไม่มีสะดุดไม่มีอะไรไม่มีเยิ้มนะครับ 69,000 บาทรายละเอียดเต็มๆมาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวทุกจุดตำหนิทุกจุดให้ท่านดูนะครับส่วนใครที่เห็นแล้วโดนชอบ ไม่ไหวแล้วนะครับต้องซื้อ รอไม่ได้แล้วโทรมาเลยแล้วนะครับก็คือให้สิทธิ์คนที่พร้อมก่อน จบก่อนปิดก่อนนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้ามันยังไม่มีใครจองไม่มีใครเราก็รีวิวให้ทุกท่านดูพร้อมกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันพร้อมกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ลองดูนะครับติดตามได้เลยนะครับที่ร้านมีรถเข้ามาตลอดนะครับแจ้งนิดนึงบางทีแบบเฮ้ยทำไม แป๊บๆไปแล้วไปแล้วเนี่ยคือ ผมบางทีผมไม่สามารถแจ้งทุกคนได้นะครับว่า แจ้งส่วนตัวได้ว่าให้พี่รถมาแล้วให้พี่รถมาแล้วพี่หารถมาแล้วคือ บางทีมันก็บางคนหาฝากไว้เป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยบางทีผมก็ลืมนะครับทางที่จะอัปเดตพร้อมกันที่สุดคือแจ้งบนเพจร้านนะครับ ก็ เห็นพร้อมกันหมดแล้วก็ตัดสินใจ ใครตัดสินใจก่อนเราก็ให้สิทธิ์คนนั้นไปนะครับก็ อาจจะไม่ทันบ้างต้องขอโทษขออภัยจริงๆผมอยากเอามาขายทุกคนนะครับแต่มันไม่มีจริงๆนะครับก็ถ้าใครชอบติดตามได้เลยครับกับเจ้า Vulcan 400 Custom คันนี้นะครับ 69,000 บาท Invoice สรรพสามิตนะครับถ้าสนใจรายละเอียดพรุ่งนี้เต็มๆมานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอด ที่สำคัญต้องสวยและไม่แพงนะครับผม ยึดมั่น ในคอนเซ็ปต์นี้นะครับผมไม่อยากขายรถแพงนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ขี่รถราคาถูกราคาที่ทุกคนจับต้องได้อันนี้คือจุดยืนของที่ร้านนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ support กันนะครับขอบคุณที่ทุกคนที่ ส่งรถมาให้นะครับส่งรถมาประเมินราคาให้เราขอบคุณทุกคนมากครับถ้าจบได้เรายินดีจบให้นะครับก็แค่คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ